ส่งมาหากู ยายป๊อปคอร์นมีคนถ่ายรูปหล่อนด้วย ฉันก็อ๋อหรอฉันไม่เห็นฉันนอนฉันอองฉันหลับมันไม่เห็นฉันก็เลยบอกแบบนี้เนาะ เออเนี่ยคือสิ่งที่แบบอยาก เออพลังบวกเชิงลบมากใช่แต่ว่าเนี่ยถ้าไม่มีอวตารนี่ไม่รู้นะว่าตัวเองได้ได้ลงเกตตี้อ่ะ เออเก่งชิบหายรู้ทุกอย่างกูงงว่ามึงไปนั่งหาจากไหนกูยังไม่รู้ว่าเขาไปเอารูปมาจากไหนเลย อโลก เชียร์มาโพสในกลุ่มเออตลกอะหมาน้อยคือแบบ เออชีวิตกูถ้าไม่มีพวกมึงอะกูเหงาเลยกูบอกให้พูดแบบจริงๆเลย นั่นแหละแล้วเดี๋ยววันเนี้ยวันนี้จะพาแพลวก่อนที่จะไปพรมอ่ะเดี๋ยวจะพาแพลวไปเดินนี่จะบอกว่ากันตนามาขายหนังนะ กันตนากันตนาคุณเต้กันตนาทีมกันตนาเขามาขายหนังที่นี่นะก็พาแพลวไปสวัสดีมาแล้วพี่พี่โจน่ารักมากพาแพลวพาแพลวไปสวัสดีผู้ใหญ่ที่ไทยแบบผู้ใหญ่ที่ไทยที่มาขายงานที่คานอ่ะพี่โจมืออาชีพมากพาไปไหว้มาทุกคนกันตนงกันตนาทุกค่ายเลยพี่โจเดินพาแพลวไปไหว้คือวันนึงเราไม่รู้หรอกว่าเขาจะเลือกเราไหมหรือว่าเขาจะอาศัยงานเราไหมแต่เรารู้ว่าแค่ว่าแบบเราพยายามหาโอกาสให้ตัวเองเธออันนี้คือสิ่งที่มากกว่ามาเราได้ความสะใจว่าแบบนี่ฉันได้มาเดินนะนี่ฉันได้รูปนะฉันได้กระแสนะคือการได้งานกับการได้โอกาสกลับไปฉันบอกให้ ทัศนคติของคนเรา ไม่เหมือนกัน อันเนี้ยกว่าจะมีเงินอ่ะก็คือวิ่งหาพยายามสร้างโอกาสให้ตัวเองตลอด เพื่อให้ตัวเองได้รับสิ่งที่แบบอยากได้ไม่ใช่รอให้โอกาสมาหาอันนี้ก็เหมือนกันคือใครที่อยากมีชื่อเสียงอ่ะก็ต้องลงทุนเออนี่มีคนเล่าคนหนึ่งจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังไอ้น็อตโตเลยกูเล่าให้ฟังไม่รู้ว่า ช่างแต่งหน้าของใครนะคิมปะ คือช่างแต่งหน้าของคิมอ่ะ เออของใครสักคนนึงเนี่ยแหละเก็บเงินก้อนสุดท้ายมาหางานนางที่งานงานงานอะไรวะไม่งานเมกาล่าก็งานเนี่ยงานเทศกาลหนังเมืองคานแล้วเข้าไปบอกนางว่าเนี่ยเออเป็นช่างแต่งหน้าชอบมากเลยแล้วเอาเงินก้อนสุดท้ายมาคิมก็เลยให้มาลองแต่งหน้าหลังจากนั้นได้เป็นช่างหน้าคิมตลอดไป นี่คือการหาโอกาสเว้ย เออเมคอัพมาริโอใช่ไหม story นี้ใช่ไหม แล้วถ้าวันนั้นเขาไม่เก็บเงินมาหาโอกาสอะแล้วนั่งอยู่เฉยๆที่บ้านอะ มีไหมจะมีโอกาสไหม เราคนเรามันไม่เหมือนกันคือแบบว่า แบบ เรา เราต้องวิ่งหาโอกาสเว้ยไม่ว่า นางงาม หรือว่าการเป็น พี ดี ของกรุงเทพเป็นแค่ part หนึ่งในช่วงเวลาสั้นๆของชีวิตแค่นั้น แต่อนาคตที่ยาวกว่านั้น อย่างสมมติอย่างแพรวเนี่ยแพรวมาลงกรุงเทพสมมติว่าไม่มง หรือสมมติว่ามง เขาไปประกวดเขาก็จบในปีนี้ ถ้าเขาชนะเขาก็ได้ไปต่อ ถ้าเขาไม่ได้ เอ็ม ยู ที เขาก็ต้องไปต่อเหมือนกัน ไปต่อในที่นี้คือเขาก็ต้องคงต้องมีงาน มีงาน เขาก็ต้องหางานทำ เราถ้าเกิดเราส่งเขาถึงฝัน เอ็ม ยู ไม่ได้อะ หรือว่าเราส่งเขาถึงชนะเลิศไม่ได้ เราในฐานะที่เป็น พี ดี อ่ะ เราก็ต้องทำให้เขาอ่ะ วิ่งหาโอกาสให้มากที่สุด เข้าใจ feel ปะ เราต้องให้เขาแบบวิ่งหาโอกาส เราพยายามสวัสดีนะคะ ทุกคน เราพยายามหาช่องทาง ให้เขามีโอกาสมากที่สุด ซึ่ง โชคชะตาจะมาไหมไม่รู้ เหมือนกัน อืม อยากให้ ฉันบอกให้เอาไหมว่าทำไมถึงตัดสินใจใช้โพเอมกัน อย่างหนึ่งเลยนะ คือ ทีมฉันเป็นคนไม่คิดเยอะ ไม่คิดเยอะ เรามาให้เขาจับจ้อง แกชุดแกไม่ต้องแบบว้าวไม่ต้องขนาดนั้น การเลือกใช้แบรนด์ไทยไม่ได้บอกแบรนด์ต่างชาติไม่ดี เราพร้อมยังไงเราใช้แบบนั้น เราใส่ที่เรามั่นใจ เยแพลวมั่นใจชุดขาวใส่เลยแพลว อย่าทำอะไรทำ แล้วพี่ชอนน่ารักกับแพลวมาก อันนี้ขอบคุณพี่ชอนมาก น่ารักกับทีมเรามาก แล้วพี่ชอนอะไรก็ได้หนู แล้วคือราคาแพงแค่ไหนพี่ชอนก็คือตัดให้ คือแบบเออเดี๋ยวทำให้แพลวโคตรน่ารัก คือทำให้เสร็จ เรารู้สึกว่าแบบมีคนมาถามแบรนด์หลายแบรนด์มาก เราบอกอ๋อไทยแลนด์จะแบรนด์ไทยเท่านั้นจะไทยกูตู เราก็ happy มาก เราไม่ได้เราไม่ได้รู้สึกว่าชุดต้องเวอร์ต้องว้าวต้องปังปุริเย่เรามางานเทศกาลเมืองคาน ชุด ฟังนะ ชุดจะต้องไม่กบหน้า ฉันพูดแบบนี้เลยแพลวเอาชุดให้อยู่ เพราะว่าเราไม่ได้มาขายแค่ความสวย เรามาขายความเครื่องหน้าเครื่องอะไรของเรา คนที่เห็นน่ะ เขาจะได้จิ้มเราไปทำงานต่อ อยู่มาอะไรฉันไม่รู้ แต่นี่คือจุดประสงค์ที่ฉันพาแพลวมาที่นี่ นี่คือรางวัลของความพยายามนะจ๊ะ ร้านแตก นี่แหละ ฉันบอกให้ ฉันทีมฉันไม่คิดเยอะเรื่องหน้าผมอะไรเยอะอะเอาแค่สวยไม่ตาย คนเห็นและอยากให้งานจบ อืม ส่วนฉันแต่งตัวให้ผัวชมจบ สวยไหมฉันไม่รู้ แต่แค่ผัวฉันชม คือกับลูกฉันชม แม่สวยคะแม่สวย จบ จบละ เอาแค่นี้แหละ ขอแค่ผัวกับลูกชมอะนอกนั้นไม่ต้องชมมากหรอก เอาแค่ผัวกับลูกพอ ป้าเงินเอาครีมนวดมาละเลงหัวหน่อยดิ
ครีมนวดเหรอคะ
อยู่ในห้องน้ำอะ เออสระผมโอ้โห เช็ดหน้าก่อน หน้าสดอะใครก็ได้มาเหอะเพราะว่านี่ก็ไม่สวยไม่ว่าจะสดจะแต่งหน้าก็ไม่สวยเหมือนเดิม เออแซวได้มาแซวได้มาเลย เพจกู สามพันสามร้อย บาทถ้วน นี่พูดเรื่องจริงสั่งมาจาก Shopee อืมขอบคุณค่ะ ไม่รอใครเขาจะมาด่าเรานี่นี่รักอวตารนะแบบบางคนอะไรเงี้ยบางคนก็ เขามีคนทักมาคุยกับฉันเยอะนะมาเมามาอะไรเงี้ยฉันก็เมาด้วย มึง กูไม่มีวันเอาโคตรเพชรกูโหลดใต้เครื่องในราคาสิบยี่สิบล้านมาหรอกกูบอกให้เลย กูขี้งกจะตายกลัวหายด้วยฝรั่งเศสโอ้เดี๋ยวมันกรีดกระเป๋าฉันนี่กูสั่ง Shopee มาเลยจ้ะ สองชุด เชื่อปะ นี่ เช็ดหน้าก่อนเอาหน้าสดให้ดูไม่ต้องใส่ฟิลเตอร์ในหน้าสดไปเลยแต่แสงมันไม่สวยไงหน้าสดแบบนี้อะ สระผมละ นี่คือหน้าสดนะจ๊ะ ผมผม คือเมื่อวานกินเยอะ กลับมาน็อกเลยแกได้ปลูกผมมา ทั้งนั้นขึ้นเลยอะ นี่แฟนบอกว่าทำไมฝั่งนี้มันขึ้นแปลกๆว่าเออใช่พ่อมันขึ้นแปลกๆว่ะ ปลูกไม่เยอะ
นกนกมาแก
อีเหี้ยนก ได้ยินมันร้องปะ
มันหัวเราะ
ลูกออกงานลูกกลับโอ้ยฮัลโหลคนนานลูกก็ต้องมาเจอกันบ้างแล้วแหละ นี่คือหน้า นกเหี้ยมันหัวเราะเยาะ และรู้ปะวันนั้นนั่งบ่นว่าอะไรวะนั่งอย่างนี้พูดว่า แม่งมาคานก่อนคนอื่นนะไม่มีใครมาตามนั้นเลยเหงาว่ะ แล้วเหมือนแล้วเหมือนมีใครสักคนปล่อยซีนอีนกเปรต นี่เลยตะโกนไปมึงหัวเราะกูเหรอแม่งบินหนีไปเลย เจอปะเงิน
ใช่ มีแต่คนขำ
แม่ง วันนั้นน่ะนั่งบ่น
มันโบบามากเลยนะ
ทำไมทำไมไม่มีใครมาคานตามนัดกูเลยวะไอ้เหี้ยนก มึง จงผิวปากทำงาน วันนี้อีกลุคหนึ่งคนละชุดกับเมื่อวานแต่วันนี้จะหมุนให้หน้าหงายไปเลยเมื่อวานหมุนน้อยไปหน่อย วันที่ฉันรู้สึกว่า โอ้มาเลยมาซื้อบัตรกทบมาเจอฉันนี่แต่ว่าฉันไม่ค่อยทำงานนะวันนี้เดินดิขู่แต่ฉันไม่ค่อยทำงานนะฉันเต้นอยู่ฉันจะเมาด้วย แม่งขายแอลกอฮอล์กูเมาแม่งแต่เริ่มงานเลย แล้วให้เยบีทำงาน มันต้องบินมาจากไทยเหมือนอีนกพิราบอะที่ผัวฉันหลอกว่าใช่ป่ะป้าเงินผู้ชายบอกแบบว่าเดินไปเว้ยแล้วเจอนกพิราบ อยู่ที่แบบบินแล้วก็มาเกาะเว้ยแล้วผัวก็หันไปพูดกับช่างแต่งหน้าว่า รู้ป้าว่า นกมันบินมาจากประเทศไทยมึงทุกคนเชื่อ ใครเขาเชื่อกัน พวกกูเนี่ยเชื่ออ่ะใส่ฟิลเตอร์ก่อน
เพราะว่ามันเป็นนกพิราบเมืองไทย
พี่เบียร์ตุยไปแล้ว เขาต้องใส่นี่ไปก่อนเออนกสายหลัก นกมันคือนกตัวใหญ่ๆแบบตัวสีขาวใหญ่ๆที่มันร้อง เกลียดมันอะ เอาเอาเอาที่มาร์กหน้าหน่อย รอหนังไงก็โอเคได้ไม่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 ในกระเป๋าสีชมพู ได้ได้ ของอะไรไม่รู้อะ เฮ้ย สามพันสองเหมือนเดิมเครื่องเพชรวันนี้ สามพันสองร้อยบาทถ้วนเหมือนเดิมจ้า แม่หมด เอาจริงปะอันนี้หมดค่ากินกับค่าเครื่องอะไรอย่างเงี้ยเยอะ เยอะอยู่
ลูกน้องไม่มีอดค่ะ
เออลูกน้องอยู่กับนี่เราไม่อดอยู่แล้วไม่อดอ่ะอิ่มตลอดแล้วก็กินแต่กินดีอยู่ดีอ่ะ ค่าเครื่องก็นี่ออกให้ทุกคนค่าเครื่องทุกคน ออกค่าเครื่องให้ทุกคนแล้วก็ค่ากินอยู่นี่ออกแบบค่ากินค่าที่พักค่าอะไรเงี้ยอันนี้ออกหมดเลย แต่ไม่ให้เพื่อน ก่อนที่จะไปล้างหน้าสระผมก็คือมาร์กหน้าไว้ก่อน แกแต่ฉันดีใจมากเลยนะฉันฉันไม่ได้จ่ายตังค์ให้เกตตี้สักบาทพอแล้วฉันก็ไม่มีใครรู้จักแต่มีคนถ่ายรูปฉัน รูปที่ลงไม่ได้แต่งหนูไว้นี่ฉันเอารูปให้ดูของเกตตี้ ทำไงวะเอฟเฟกต์นี่เอารูปให้ดูนะจ๊ะ เอ้าเหี้ยอะไรเนี่ย ทำไงวะ เออ นี่ นี่เกตตี้จ้ะ นี่รูปฉันจากเกตตี้ สวยไหม
สวยมากค่ะ
อันนี้จะเกตตี้นะ แต่คิดว่ารอดอยู่ คิดว่ารอดอยู่
ในรูปไม่สวย
แต่ตาจะแข็งนิดนึงเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
ตัวจริงสวยกว่า
เพราะว่า ตาไม่เข้าที่ไง แต่นี่เป็นคนตาดุอยู่แล้วป่ะ แต่ฉันว่าฉันไม่ตายนะ แกว่าฉันตายเกตตี้ไหม เธอ เธอรู้ไหมว่าคอนเซปต์ฉันวันนี้คืออะไร คอนเซปต์ฉันเมื่อวานชุดนี้คือนางฟ้าแม่ทูลหัว เปิดเผยแบบชำระเงินต่อยเลยแม่งยังไม่ได้ขายเลยเลย เป็นนางฟ้าแม่ทูลหัวจ้าอะต่อ อันนี้คือรูปที่ถ่ายกันเอง ตึง สวยไหมไอ้กูแต่งหน้าโคตรสวยเลยอะ สวยไหม นี่ นี่ แล้วกูวอนสังคมหน่อยได้ปะอีรูปเนี้ย คือไม่เข้าใจทำไมถึงเลือกรูปกูที่ น่ากลัวมากมา พี่ฟ้าสวยทุกคนสวยใครจะสวยเท่าพี่ฟ้ากูถามหน่อยสิ เฮ้ย นี่แล้วฉันถามว่า เธอเลือกรูปนี้มาบอกว่า ฉันสวย มันคือภาพจาก YouTube ไปแคป YouTube มาแล้วถามว่าแล้วทำไมไม่ใช้อะไรแบบนี้เนี่ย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 อันนี้ไม่แต่งรูปเลยนะแต่หน้ามันเต็มไง เนี่ย ทำไมเธอถึงใช้แบบนี้เธอต้องใช้แบบที่ฉันหนีดิเนี่ยอย่างเงี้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 ยเอออย่างเงี้ยวอนหน่อยนะคะสังคมเราจะรูปไปลงอะค่ะโอ้โหลงกูรูปนี้กู เมคอัพตั้งนานนะคะนี่ ทำตั้งนานรบกวนนิดนึงหรือเอารูปเกตตี้ไปลงก็ได้อาจจะตาแข็งนิดนึงแต่รอดอยู่ รอดอยู่ วันนี้ขอให้เจริญสุขป้องกันแชมป์สำเร็จสาธุ วันนี้อาจจะไม่ได้ดู แม่โจแต่ง แม่โจแต่งหน้าแม่โจคือช่างหน้ามือหนึ่งของเยลูกแพรวจ้าแม่โจแต่งแม่โจคือช่างหน้ามือหนึ่ง แม่โจก็เป็นผู้จัดการด้วยนี่แล้วแล้วอยากเห็นรูปคู่ฉันกับแพรวปะอย่าไม่เคยให้ใครดูนะดูไว้เลย นี่ เชอแพรว นั่งคุยกันที่งานเพราะว่าปวดขามากเดินเยอะ เป็นเพื่อนกันนี่เป้าเงินดูเชอกับแพรว
<laughs> หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท
อุ้ยเห็นด้วยนะบังเอิญเพราะว่ามันยิ้มอ่ะนี่ เชอแพลวตอนที่เข้าไปดูหนังแล้วนั่งกันก็คือนั่งหัวสุ่มแบบนี้เพราะว่าหรือว่าฟังไม่ทันหนังภาษาอังกฤษไวเกินไม่มีซับให้ด้วย ไวเกิน นี่นั่งหัวสุ่มกันอย่างนี้ตอนดูหนัง Mission Impossible แปลไม่ทันแปลไม่ออก นี่เลยก็เลยกลายเป็นสภาพนี้แล้วเมื่อวานนี้แพลวเห็นรูปนี้ขำโอ้ยเธอนี่มีสื่อเอายายแพลวไปลงด้วยนะเอาแล้วกู ทำยังไงวะแป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึง หาฟิลเตอร์ที่มันดีกว่านี้แป๊บนึง ทำยังไงถึงเอารูปขึ้นได้อะเดี๋ยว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  แบบทำยังไงถึงเอารูปขึ้นได้เดี๋ยวจะเอารูปมาให้สนุกอยู่ที่รัก ทำยังไงเราถึงเอารูปขึ้นมาแปะได้แบบที่เขาแปะขายของอ่ะนะ ฮะ ทุกคน เธอรู้เธอบอกดิฉันจะอวดรูปเนี่ย ฮัลโหล ทำยังไงวะ ชื่อเนตรดาวแต่ชื่อเก่าชื่อเชอมิกาตาประธานนท์ค่ะ พื้นหลังเหรอ ไม่ แป๊บนึงทุกคนเราจะโชว์รูปสติกเกอร์ไม่ พื้นเพิ่มเติม ฟิลเตอร์ เราเอารูปขึ้นข้างๆยังไงใครรู้บ้างอะ ใครรู้บ้างว่าเอารูปขึ้นข้างๆไง สวัสดีค่ะทุกคนแป๊บนึงฉันกำลังหาวิธีเอารูปขึ้นฉันจะเอารูปให้ดู มันยากจังวะ แล้วเวลาเขาเอารูปขึ้นข้างๆเขาทำยังไงอะทุกคนแป๊บนึงนะเราจะกำลังจะเอารูปให้ดูไง แบบนี้หรอ มันก็ไม่ใช่นะ หน้าเราก็เหี้ยนะ นี่มีเพจเอายายแพรวไปลง นี่ เธอหลบไหนบ้างเงินเจอความสวยของฉันหน่อย
นี่มหาราณี
พอเห็นหน้านี่ว่าผีเลยจ้ะ เอ๊ะ นี่มันแต่งรูปกันมาแล้วรูปหน้าจริง แต่ไม่ได้แต่งหน้า หน้าก็จะตลกนิดนึง ลบก่อน
น่าจริงทุกคนถามว่าเงินเด็กว่าเงินไม่โกหกหรอก
โอ้ยไม่เอาฉัน